สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายทิพย์สิมา สับบักหุ่ง สับบักหุ่งหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง กินผู้เดียวกินบ่หมดดอกพี่น้อง คันตำก็ได้ตำทีละน้อยกันเฮาคันเฮา อืมนั่นมันก็สิเสียเนาะยายทิพย์ก็สิมาลองถนอมเบิ่งพี่น้อง เขาเจ้าบอกว่าสับสับแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยว่ามันสิได้จักมื้อ ยายทิพย์ก็สิลองเบิ่งยายทิพย์ก็บ่เคยเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย มาเบิ่งกันเลยพี่น้องยายทิพย์สิสับ สับแล้วก็สิใส่ถุงไว้พี่น้องใส่ตู้เย็นไว้มันสิได้กินจักมื้อ คนเฮาบ่ลองก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะได้ยินแต่คนเว้า เพราะยายทิพย์ก็บ่เคยสับใส่ตู้เย็นไว้ ตอนใหญ่ๆไปเลย หน่วยใหญ่มันก็สับยากพี่น้อง <coughs> ลองเบิ่งว่ามันสิได้จักมื้อ เฮาถนอมแบบนี้กับแบบเฮาเอาเป็นหน่วยไว้มัน อันใดมันสิ ดีกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ลองเฮาก็บ่รู้ บักหุ่งกรอบดีดีพี่น้อง เป็นตาตำแซ่บนะยายทิพย์มักกินตำบักหุ่ง ยายทิพย์ก็เลยสิถนอมอาหารไว้ หมู่เขาเจ้าเอามาให้บ่ได้ซื้อหรอกพี่น้อง มาสับไว้ผู้ใดอยากตำก็มาเอาไปตำ ให้ก็ถิ่มเป็นหน่วยไว้เนาะคันถิ่มเป็นหน่วยไว้มันสิ มันสิบ่ได้กินโดน จนว่าเต็มถาดพี่น้อง บักหุ่งหน่วยเดียวเต็มถาด ได้หลายครับ ตำจะคั่วบูจังสิหมดนี่ หน่วยใหญ่หลายมันเลยสับยาก มันกำหล่นมือเนาะพี่น้อง กำหล่นมือมันเลยเฮ็ดยากจักหน่อย ไม่อยากตำก็มาเอาไปตำเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยเดียวกิน แต่ว่าสิย่ำได้ยังสิกินหมดเด้อนี่ผู้เดียว บ่มีหมู่ไปตำซอย อืม ถาดบักใหญ่หนึ่ง ถาดบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย เอาเลย เก็บแล้วพี่น้อง ใส่ถุงเลยเร็ว ใส่ถุงเลย แม่ติดกับพี่น้อง ไปนั่น ถนอมอาหารเบิ่งพี่น้อง แต่มันสิเก็บไปจักมือ ระวางเก็บเป็นหน่วยกับเก็บเป็น เป็นที่แบบเราสับแล้วมันสิได้จักมืออันใดมันสิได้โดนกว่ากัน ใส่ตู้เย็นไว้ หนึ่งหน่วยหนึ่งได้ต้องเป็นขวดพี่น้อง เสร็จแล้ว